เรื่องของ บัญชีออมสิน นะครับบัญชีออมสินพอดีเห็นพี่อัจฉริยะได้พูดว่ามีการอายัดไปแล้ว ผมอยากจะเรียนพี่อัจฉริยะว่าพี่อัจฉริยะเข้าใจผิด จริงๆไม่ได้มีหน่วยงานราชการใดๆมาอายัดครับ นะครับ นะฮะภาพไม่ชัดเหรอครับเดี๋ยวนะฮะสักครู่หนึ่งเดี๋ยวลองเช็คก่อน นะครับอ่ะชัดไหมครับ ดีไหมฮะดีขึ้นไหมฮะ นะฮะ ภาพไม่ค่อยชัดเหรอครับเดี๋ยวนะเดี๋ยว <coughs> อ่ะก็พอดีเดี๋ยวผมจะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะซื้อเครื่องใหม่ครับพอดีเครื่องของผมมันเป็นเครื่องแบบอ พอใช้งานเราไม่คิดว่าเราจะต้องมี iPhone อะไร เพราะว่าเราคิดว่าเราไม่ได้คิดว่าจะมาเล่นโซเชียลนะครับโดยโดยหลักการจริงๆเลย นะครับผมคิดว่ามีการโทรไปโทรมานะครับแค่นั้นเองครับโอ้สวัสดีพี่มารุตนะฮะ คุณนามินะครับคุณเพนประภา นะฮะหลายๆท่านครับอ่านชื่อไม่หมดนะครับขอกราบขออภัยครับกราบขออภัย บัญชีออมสิน ไม่ได้มีการอายัดใดๆทั้งสิ้นจากหน่วยงานราชการ บัญชีออมสิน นะครับทาง นายชัยพล หรือลุงพล แล้วก็ผู้มีรายชื่อ ในนั้นนะครับในฐานะที่เป็นผู้เบิกจ่ายนะครับเขาเป็นคนโทรศัพท์ไปขอ ระงับการถอนเอง นะครับ ลุงพล ได้มีการโทรศัพท์ไประงับการถอนเองทั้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 งที่ ตนเองยังมีสิทธิ์ที่จะเบิกออกมาก็ได้ณเวลานั้น นะครับณเวลานั้นนะครับ เงินที่เหลืออยู่อีกหลายแสนสองสามแสนสี่แสนนี่แหละ เขา นะฮะอ๋อเดี๋ยวนะครับสักครู่นะฮะ โอเคผมปิดไฟครับเขาบอกมันทำให้หน้ามืดนะฮะเดี๋ยวนะ อ่าตอนนี้มืดไหมครับรู้สึกหน้าจะเหลืองเหลือง เหลืองนะครับ โอเค บัญชีออมสินมีการระงับโดยเจ้าของบัญชีเอง นะครับเพราะฉะนั้นสังคมจะต้องรับทราบข้อมูลตรงนี้ด้วย เดี๋ยวจะอ้างว่ามีการไปอายัดอ๋อเป็นเป็นเงินสกปรกใช่ไหม อ่ามันเป็นเงินที่ผิดกฎหมายใช่ไหม ทำไมต้องรอเจ้าหน้าที่ไประงับอายัดนะครับ อันนี้ด้วยข้อเท็จจริง ได้สอบถามแล้วนะครับ เอ่อเงินในออมสินเราเป็นฝ่ายอายัดไปเองคือหมายถึงว่าสั่งธนาคารว่าระงับการเปิดรับบริจาคและระงับการเบิกถอน เพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจไม่มีเจตนาที่จะ เอ่อเปิดรับบริจาคหากินแบบมากมายอะไรอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พี่อัจฉริยะได้พูดถึงคนที่มาบริจาค นะครับว่าหาก ใครก็ตามที่บริจาคเงินตั้งแต่ สามหมื่น บาท สองหมื่น บาทอะไรนี่แหละครับ ถ้าหากไม่มาเป็นพยงพยานนะครับ เขาอาจจะต้องแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาสมคบกันร่วมกัน ในความผิดกฎหมายอาญาอย่างใดอย่างหนึ่ง ผมเรียน เรียนเรื่องนี้นะครับ อย่าไปยุ่งกับคนบริจาคเลยครับพี่ ด้วยความเคารพรักของน้องคนนี้ นะครับเขาไม่รู้เรื่องหรอกครับว่าไอ้ที่เงินบริจาคมาเนี่ยจะไปทำพญานาคอยู่ในเขตป่าสงวนหรือไม่ นะฮะ คือลุงพลเปิดรับบริจาคผมมีจิตศรัทธาผมก็ให้ นะครับนะผมก็ให้ครับผมไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่ไปสร้างพญานาคเนี่ย มันเป็นที่ป่าหรือเปล่า แล้วมันสามารถสร้างได้หรือไม่ นะฮะ นะครับ ถ้าผมเป็นคนบริจาคเงินนะครับถ้าผมเป็นคนบริจาคเงินนะครับถ้าผมเป็นคนบริจาคเงิน ก็ผมก็เห็นบ้านลุงพลก็สร้างอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วก็เห็นคนกกอกก็อยู่ในพื้นที่ป่าตรงนั้นทั้งหมดอ่ะ ที่คุณอ้างเป็นป่านะ คือถ้าคุณอ้างเป็นป่านะ แล้วทำไมเขาสร้างบ้านได้อ่ะ ทำไมเขาสร้างนู่นสร้างนี่สร้างได้หมดเลยอ่ะ ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นคนบริจาคเงินเป็นผู้บริสุทธิ์ครับพี่อาจครับขอความกรุณา นะครับแล้วก็พี่อาจบอกว่าเนี่ยผมไปน่าจะพูดจาแล้วลักษณะไปข่มขู่คุณจอให้มาเป็นพยานต้องอ่ะกราบขอขมาอีกทีครับพี่อาจครับด้วยความเคารพรักครับพี่อาจ คือ คนอย่างผมไม่ขู่นะฮะ คือคนอย่างผมไม่ขู่ครับ นะครับ <laughs> คือเพียงแต่เราทิ้งข้อคิด ทิ้งข้อคิดไปให้กับคนที่มาให้การ นะครับว่าเฮ้ย อะไรที่ให้การแล้วมันขาดตกบกพร่องอย่างไรช่วยกรุณา ไปให้การมันสมบูรณ์หน่อย และ จำได้ไหมครับว่าได้คุยอะไรกับผมไว้ ผมจึงบอกว่ามีแค่คุณคุณจอจานกับตัวผมรู้เท่านั้นว่าคุยอะไรกันไว้ ส่วน ได้ยินข่าวว่า จะไปดำเนินการกับผู้บริจาคเงินอย่าเลยครับ ขอความ อนุเคราะห์ นะครับขอความเห็นใจ นะครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับพี่น้องที่เขามีการบริจาคเงินเลยครับเขาไม่รู้หรอกครับ เขาไม่ผิดหรอกครับผมรับประกันได้ ไม่ผิด นะครับนะฮะผมบริจาคสมมุติผมบริจาคเงินให้กับนายก นายกบอกว่าจะเอาไปช่วยช้าง แต่ปรากฏว่านายกเอาไปทำสิ่งผิดกฎหมาย คนบริจาคเงินเขาไม่รู้หรอกครับ เขาไม่ได้คนบ้านกกอกที่จะต้องไปรู้ว่าที่ดินที่สร้างพญานาคตรงนั้นเนี่ย เออ นายชัยพลหรือลุงพลมีเอกสารสิทธิ์หรือไม่ หรือเป็นที่ป่าหรือไม่ หรือลุงพลมีสิทธิ์ใช้ประโยชน์หรือไม่ เพราะฉะนั้นอยากให้พี่อัจฉริยะอย่าตีความกฎหมายในแง่เดียว คงควรจะ รอบคอบสักนิดนึง นะครับ จริงอยู่พี่พี่อาจอาจจะบอกว่าถ้าผมผิดก็ไปฟ้องผม ผมเรียนตามตรงนะครับ ผมไม่ได้นิยมวิธีการอะไรไปฟ้องกงฟ้องกลับอะไรครับ มีคนฟ้องผมว่าหมิ่นประมาทศาลยกฟ้องหมด ทำไมผมยังไม่ฟ้องกลับเขาล่ะครับ ผมต้องการอย่างเดียวครับว่าไอ้คนที่ทำรู้จักสำนึกอ่ะ ขอโทษเป็นไหมสังคม ขอโทษต่อสังคม ขอโทษต่อผมมาหมิ่นประมาทผมอย่างเงี้ย นะฮะ เพราะฉะนั้น คนที่บริจาคเงินบางทีอยู่อเมริกาเขาจะทำยังไงอ่ะ หรือ บางคนอยู่ต้องไกลต้องไกล นะฮะ อยู่อยู่ออสเตรเลียบ้าง อยู่เยอรมันบ้าง แล้วเขาจะมายังไงนะคุณอัจฉริยะครับ ฝากนิดนึงพี่อัดเอ้ยพี่อัดครับ ขอเถอะครับ นะ นะ ถ้าจะว่าลูกความผมผิดก็มาว่ากันครับ นะ แต่อย่าไป อย่าไปยุ่งกับคนอื่นเลยครับพี่ ขอครับพี่ นะครับ ถ้าพี่จะตีความว่าเป็นการฉ้อโกงประชาชน